ไม่เขาเปิดของเขาอยู่ ส่งลิงก์
ขอลิงก์ขอส่งส่งลิงก์ส่งลิงก์
ส่งลิงก์
ในในกลุ่มในกลุ่ม
ส่งเอาลิงก์มา
YouTube เหรอ
ใช่ในมันดูคนอื่นดูได้แล้ว
จริงเหรอ
คนเข้ามาดูกันเต็มเลยชอบพร้อมยัง
ไม่เห็นมีเลยในไหน
ทุกคนพร้อมยัง
ในไหนอะ
ใน YouTube แกนทีวี
อ๋อ
ไม่มี อ๋อนี่ไงนี่ไงมาแล้ว ต้องดู
มา
มา
เลยเหรอ
แล้ว
แล้ว
แล้วพี่ฟ้าไม่ดูเหรอเนี่ย
ไม่ มันอ่านไม่ออกเลย
อันนี้ชอบมีไลน์พี่ไหม ส่งมาส่งมา
บอกพี่ฟ้าให้เข้ามาเร็ว
มีป่ะ
มาแล้วพี่ฟ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำไมมีสามอันนะคนไหน
เฮ้ย
อันคนไหนอ่ะ
อ่ะ
ฟ้าวราค่ะ
เฮ้ยทำไมต้องมีหลอกมาด้วยอ่ะ
มีสองอันน่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้นะคะรับบทเป็น
ทำไมฟ้ามีสองคนนะงั้นแอปพูไปก่อนนะ
ค่ะ มีนาเองก็จะ
อ๋ออ๋อ
มันจะใช่หรือเปล่า
มีความจริงใจความเป็นเด็กต่างจังหวัด ก็จะมีความคล้ายๆความเป็นเราอยู่นะจะมีความฝันแล้วก็มีความมุ่งมั่นความตั้งใจ
ส่งให้ ส่งแล้วส่งแล้วในไลน์พี่ อ่ะถูก
สำเร็จแล้วก็ในระหว่างทางก็คือก็จะมีแบบความ
มันน่าจะค้างเพราะว่า
มันไม่มีฟิลเตอร์หรอ
รักก็เป็น แล้วก็กล้าได้กล้าเสียเหมือนกัน
ฟิลเตอร์อะไรเหรอดูนี่
เอ๊ะเกียว
ตัวมีนาเองนี่คือพอเราทราบว่าเราจะได้เล่นบทเนี้ย อย่างที่บอกว่ามันมีความเป็นอิงฟ้าปะปนอยู่ในนั้นด้วย
อ่ะเดี๋ยวดูจอใหญ่เดี๋ยวดูจอใหญ่
ถ้าเราได้เล่นเรื่องนี้ ตัวละครนี้ก็คือไม่ต้องคิดมากเลย
ทำไมไม่เล่น
อยากให้ทุกคนได้เห็นในมุมมองความน่ารัก
ดูนี้ถูก
โคตรเท่ครับผม
มีนา ชาลอตออสตินนะคะรับบทเป็นเชอรีนค่ะ
อ่ะ มาได้ยังจอใหญ่มา
เรียกได้ว่าเป็นตัวเองประมาณ
มาเอาเร็ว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 
ก็จะมีแบบความรักก็เป็น
โอ้โหจอใหญ่เลยนะ
กล้าได้กล้าเสียเหมือนกัน
ว่าฉันไม่มีฟิลเตอร์หรอถามจริง
ต้องเสียงดังหน่อย เออ
ตัวมีนาเองนี่คือพอเราทราบว่าเราจะได้เล่นบทเนี้ย อย่างที่บอกว่ามันมีความเป็นอิงฟ้าปะปนอยู่ในนั้นด้วย ถ้าเราได้เล่นเรื่องนี้ ตัวละครนี้ก็คือไม่ต้องคิดมากเลย อยากให้ทุกคนได้เห็นในมุมมองความน่ารักของมีนาเยอะๆค่ะ ชาลอตออสตินนะคะ รับบทเป็นเชอรีนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นตัวเองประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็เป็นคนที่เด็ดขาดนะคะ เป็นคนลุยๆ แล้วก็จะมีแบบมุมอ่อนหวานแบบสาวทั่วไปค่ะ แล้วก็เป็นคนที่จริงใจกับเพื่อน เป็นคนที่รู้สึกว่าเราไม่สามารถยอมแพ้กับอะไรได้ง่ายๆค่ะ
จมูกบานทำไม
เราต้องเข้าใจในตัวบทละครตัวละครแล้วก็เนื้อเรื่องของมันทั้งหมด ยากที่สุดคงจะเป็นการถ่ายทอดอารมณ์ออกมาให้คนได้เข้าใจว่าคนนี้คือเชอรีนไม่ใช่ชาลอต
ดูซีรีส์ไปก่อนอย่าเพิ่งมาแซวเรื่องอาบน้ำกับกูเลย
ก็ยากนะจะเล่นยังไงให้คนไม่จำภาพความเป็นอิงฟ้าแล้วก็อินกับความเป็นมีนา
อุ๊ย
เวอร์ชันที่เป็นแบบ Show Me Love อะไรเงี้ยค่ะ ดูดีออนปริยาเนซ่ามามูดี้นะคะ รับบทเป็นละลินค่ะ ตัวละลินนะคะ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้าง friendly นะคะ รักเพื่อนมากๆ แล้วก็เป็นคนที่อ้อนมากๆค่ะ ค่อนข้างจริงจังในเรื่องของการทำงานเช่นเดียวกันค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ฝันว่าอยากจะเล่นซีรีส์ละครหรือว่าหนังอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ได้รับโอกาสมาเล่นในเรื่องนี้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ จะทำให้เต็มที่ที่สุดฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ชมพูรับบทเป็นเดียนาค่ะ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ แล้วก็เป็นคนจริงจังกับการใช้ชีวิตค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นซีรีส์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการประกวดนางงาม ซึ่งตัวของชมพูเองเนี่ยก็ชอบแล้วก็มีใจรักในการประกวดนางงามอยู่แล้วนะคะ โอเคเลย เรื่องนี้คือแบบใช่เราเลย
มาดามแพมนะคะเล่นเป็นคุณแม่ควีนี่ค่ะ บอกไว้เลยค่ะตัวนี้เนี่ยเหมือนมาดามแพมมากเป็นตัวร้ายค่ะ ร้ายปั่นยุแยงตะแคงขั้วทำให้คนอื่นเนี่ยทะเลาะกันและที่สำคัญลูกสาวต้องได้มงเท่านั้น
ลูกสาวเขาคือใคร
มาริมาสุภัทราเที่ยงพร้อมนะคะแล้วบทเป็นน้ำตา
ยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้ มั่นใจเป็นแอร์โฮสเตสแล้วเราก็อยากประกวดนางงามแล้วก็ต้องมีความมั่นใจมีความน่ารักมีความใสๆค่ะคือเป็นซีรีส์แรกของ
ดูสิ
Miss Grand เลยนะคะมาก็รู้สึกว่ามันพลาดไม่ได้เลยก็คือถ้าปฏิเสธไป
มาน่ารักมา
น่าจะเสียใจแน่ๆ
ใสมาก
ยาสุภเริกษ์นะคะ รับบทเป็นออร์แกน เป็นตัวที่สร้างปมสร้างปัญหาสร้างเรื่องราวต่างๆให้เกิดขึ้นทำให้สนุกมากขึ้นจะไม่บอกอะไรเยอะเดี๋ยวว่าทุกคนจะไม่ติดตาม
ปอมปฤษฎีครับรับบทเป็นคีนครับในเรื่องก็เป็นนักธุรกิจนะครับแล้วก็เป็นแฟนเก่าของน้องเชอรินในเรื่องเนี่ย
เออ
แฝงตัวมาเป็นสปอนเซอร์เกี่ยวกับการประกวดนางงามที่เชอรินเนี่ยได้มาประกวดนะครับ
อ่าเอาละ
อะยังไง
ไปตามไหม
เบะปากด้วย
เดี๋ยวมาติดตามกันว่าคีนเนี่ยจะมาง้อชาลอตในรูปแบบไหนบ้างนะครับจะใช้เสน่ห์มัดใจเชอรินได้หรือไม่นะครับ
โอ้โหหล่อนะ
เนี่ยจะ sad boy หรือเปล่า ฝากติดตามด้วยครับ
สวัสดีค่ะฉันชื่อเตยเตยสระบุรีนะคะ
จีจี
ในเรื่องหนูรับบทเป็นเฟย์ค่ะ เป็นดาราแล้วก็นางแบบที่ที่เสียงดังเฟย์จะเป็นแบบน่ารักน่ารักเบาๆสดใสค่ะ
กันคณบดินทร์สิริวรพิทักษ์ครับรับบทเป็นตุลครับผมตุลเนี่ยจะเป็นน้องชายของพี่มีนานะครับตุลจะเป็นคนร่าเริงแจ่มใส
น้องชายอิงฟ้าเหรอ
เวลานะครับ
ใช่น้องหนูเอง
อิงฟ้าเจอพี่เขาเป็นครั้งแรกครับก็แบบประมาณนิดนึงพี่เขาเป็นคนน่ารักมาก
แกล้งน้องหรือเปล่า
ครับชื่อไว้ครับสุทธิเรืองวิทยาโชติครับรับบทเป็นเคนครับเคนเป็นแฟนหนุ่มของลลินซึ่งเคน
ฉันพาแทนเลย
ก็เดี๋ยวลองมาดูติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะนายเองนะคะ
กีกี้
บอกเลยว่า ปังมากเลยแล้วขอบคุณพี่นวัดด้วยนะเพราะว่าบทดีมากเล่นเป็นคุณแม่กิกกี้ค่ะในเรื่องนะจะต้องเล่นเป็นคนที่จิตใจดีแล้วมีความฝันว่าอยากให้นางงามเองเนี่ยได้มงกุฎแล้วก็จะมีปมนิดนึงกับควีนนี่ที่เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะแต่งกันไม่ได้เรื่องเงินเรื่องทองแล้วก็แย่งเด็กกัน เรื่องนี้
เออ
แต่แล้วมันแน่นอน
อ๋อ อ่ะหวานเฉย
จากเดิมที่เป็นคู่จิ้นอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็คือเหมือนคู่จริงเลยอะเราดูอยู่ข้างหน้าฉากเราก็ว่าอืมเขินนะ
จะดูเรื่องนี้เพราะตุนคนเดียว แรงมาก
อยากขอบคุณพี่ณวัฒน์ อิสรไกรศีลมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสได้มาเป็นหนึ่งในนักแสดงเรื่อง Show Me Love ค่ะ เป็นเรื่องแรกเลยที่มีความรู้สึกว่ามีความเป็นเราแฝงอยู่ในนั้น ซึ่งอยากจะ present ออกมาให้ทุกคนได้เห็น ความเป็นเด็กต่างจังหวัดมีความฝัน มีความรัก แล้วก็ซึ้งมีหลากหลายรสอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆในการแสดงค่ะตื่นเต้นกับทุกอย่างเลยค่ะ เป็นอะไรที่ใหม่มากๆสนุกแน่นอน อันนี้แค่น้ำจิ้มนะคะ อยากจะให้ทุกคนติดตามพัฒนาการของตัวละครไปด้วยกันฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Show Me Love แค่อยากบอกรักนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ตั้งใจมากๆเลยนะคะ อยากให้คนได้ติดตามกับ Show Me Love ค่ะ
อืม
ฉันมีอะไรอยากจะบอกแกวะ
บอกอะไรจ๊ะ
ขอยืมสองร้อยได้ไหมจ๊ะ
แค่อยาก
บอก
น้องตุลยังไม่มีแฟนแต่ไม่ให้จีบหรอกฉันห่วงน้องชายฉันนะไอ้พวกนี้
โอ้ย ใครอยากดูย้อนหลังไปดูในแกนทีวีเลยฟินมาก
โอ้ยน่าดูมาก
อันไหนเมาส์มอยซิเป็นยังไงบ้างหลังจากที่แบบได้มาดูการเปิดตัวอาของนักแสดงทั้งหมด
ก็ใครก่อนดี
อิงฟ้าเลย
อ่ะ เริ่มจากตัวอิงฟ้าเลย
หนูว่ามันเป็นอะไรที่มันน่ารักมาก คือถ้าหลังจากจบเรื่องนี้ไปหนูเชื่อว่าทุกคนอ่ะจะมีชื่อเสียงที่ดังขึ้นทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ปะคะ ใช่ เพราะว่า character ของทุกคนอ่ะมันโดดเด่นทุกตัวเลยในเรื่องเนี้ย มันมีความเป็นแบบ มีนาก็มีความเป็นมีนาเชอรีนก็มีความเป็นเชอรีนและลินก็ละลินแบบเดียนาก็เดียนาคือทุกคนแบบจะมีความ เป็น character ชัดมากๆในเรื่องนี้เราเชื่อว่าทุกคนทำออกมาได้ดี
อืม
เพราะว่าไม่มี scene ไหนเลยพี่แชมป์ที่พวกหนูแบบปล่อยหลุดไปโดยที่เรารู้สึกว่าหลังจากที่เราถ่ายเสร็จอะแล้วเรามานั่งดูหลังมอนิเตอร์แล้วเรารู้สึกว่า ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบมีแต่แบบเฮ้ยชอบแบบดีแบบอยากให้ on แล้วอยากให้ดูแล้วทุกฉากคือตั้งใจมาก
อื
สนุกจริงๆแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ชอบก็คือ
ม
มันเป็นยูริที่เราไม่ได้แบบคนอาจจะมองว่าอ่ะเฮ้ยเป็นแบบอิงฟ้าชาลอตจะต้องมีจิ้นจะต้องมีหอมมีกอดมีจูบนั่นเลยแต่เราไม่ได้แบบเป็นแนวนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคือมันจะมีความ
อืม อืม
comedy มีดราม่ามี
อืม
มีการสอนมีเรื่องราวมีทัศนคติมีอะไรที่มันแบบปะปนอยู่ในนั้นแล้วมันมีความน่ารักของเพื่อนๆเข้ามาด้วยแล้วมันก็มีความเกี่ยวข้องกับมิสแกรนด์ด้วยก็คืออยากให้ทุกคนรอติดตามดู
อื
โอ้ยรอไม่ไหวแล้วแค่แบบว่า
ม
แค่นี้ก็คืออยากดูแล้ว
ดู teaser มาแล้วก็เปิดตัวแบบนักแสดงมาคืออยากดูมากแล้วก็น่ารักมากเลย แล้วทำไมตอนที่แบบว่าพอมาเปิดตัวละครที่เป็นแฟนเก่า ของของชาลอตแล้วทำไมต้องบืนปากด้วยจ๊ะ
ของชาลอต
ไม่เขาชื่อพี่อะไรนะหนูลืมชื่อพี่บอมปะ
เออ
ปอมปอม
ปอมปอมปอปา
พี่ปอมอ่ะเป็นปอมหรือปอมนะ
ปอมปอมปอม
ปอม
บอม
ใช่ปอปา
ปอมปอม
ปอปา
อ๋อปอม
ปอมปอมเชียร์เออ
พี่ปอมเป็นคนที่มองหน้าหนูแล้วชอบขำไงหนูถามเพราะว่าพี่ปอมจะขำอะไรมันเวลาเล่นมันต้องมีฉากที่จะต้องโอเคมีนาจะต้องปะทะกับแฟนเก่าเชอรีนว้า
อะไร
อะไร
พูดไป หลุดหลุด เนี่ย เนี่ย ตืด
เซนเซอร์
นิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อย
มีมีมี
เอ
หน่อย
โอเคโอเคเอาเป็นเอาเป็นว่าเออพี่ปอมทำยังไงนะ
อ เขาหัวเราะหัวเราะอิงฟ้า
หนูอะเวลาเข้าฉากกับเขาอะเขาชอบขำเขาบอกหนูว่าอย่าทำหน้าตลกคืออย่าทำจมูกบานใส่เขาซึ่งหนูบอกว่าหนูไม่ได้หนูเป็นคนจมูกบานอยู่แล้วพี่บอกหนูไม่ได้ทำคือเข้าฉากกันทีไรอย่างเงี้ยผู้กำกับต้องให้ไปแบบอึ๊บตั้งสติกันก่อน ก่อนเข้าฉากเพราะขนาดเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นฉากดราม่าที่จะต้องเข้าด้วยกันเพราะมันดราม่ามันจะหลุดขำไม่ได้ไงแล้วเขาชอบขำไงหนูเลยแบบเห็นเขามาแล้วหนูก็เลยแบบ
ฉันชอบอันนี้ป่ะ
เป็นคน
จะจะจะขำ
พี่แชมป์
อ่ะแล้วซาลอนล่ะเป็นไงบ้างได้มาดูแบบเปิดตัวละคร
เอาจริงๆตัวละครทุกตัวมีความแบบ character ชัดมากเลยนะแล้วก็แบบไม่คิดว่าเหมือนอย่างพี่ไว้อย่างเงี้ยแม่ควีนี่
อืม
พี่แม่กี้อะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะแบบเออจะมาเล่น ซีรีส์เหมือนเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการ สร้างอีกเขาเรียกว่าอีก character หนึ่งขึ้นมาให้มันซีรีส์มันสนุกมากขึ้นมันกลมกล่อมมากขึ้นอะไรเงี้ยคือถ้ามีแค่แบบสี่คนมันก็อาจจะดูเอ๊ะน่าเบื่อนี่นั่นแต่นี่คือมีหลากหลายแล้วก็มีหลายๆแนวแต่ละฉากที่เวลาเข้าด้วยกันกับแต่ละบุคคลแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นการท้าทายความสามารถอย่างหนึ่งด้วยแล้วก็
อืม อืม
มันไม่ใช่ซีรีส์ที่คือหลายคนอาจจะมองภาพซีรีส์แบบจิ้นว่ามันจะต้องแบบโอ้นู่นนี่นั่นใหญ่โตอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่แบบน่ารัก homey เป็น feel
กำลังพอดี
คือดูแล้วสบายหัวคือแล้วแบบไม่เครียดดูแล้ว
อืม
อืม
ไม่เครียดมันสามารถดูซ้ำได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วนอกจากเขาเรียกว่าข้อคิดต่างๆที่ได้อะยังหนูว่า
อืม
location ต่างๆที่ผู้กำกับเออเอามาใส่ในเรื่องคือเป็นเหมือนเป็นการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะแบบในหลายๆฉากอะไรก็ต้องรอดูการท่องเที่ยวอาหารนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ก็ก็ดีแบบต่างชาติน่าจะชอบอะไรอย่างงี้อืม
อ่า อ่า อืม
แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ถ่ายไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละ
โหหกสิบได้มั้งหกน่าจะหกสิบประมาณหกสิบเก้าสิบไม่สิหกสิบเจ็ดสิบอย่างเงี้ยเพราะมันยังเพราะว่าฉากฉากสำคัญใช่
โหก็เกินครึ่งแล้วใกล้ complete แล้ว
หกสิบ
เกินแล้วเกินเกินครึ่งไปเยอะ
ฉากสำคัญคือไปแล้ว
ไปเยอะเลย
อื
อ่านี่นี่ดูมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์มาแบบ
ม แล้ว โกนหนวดบ้างได้ไหม
พี่แชมป์พี่แชมป์นะไม่ใช่พี่ฟ้า
มันเป็นฟิลเตอร์
พี่แชมป์นะไม่ใช่พี่ฟ้า
อ๋อเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราให้มา recap นักแสดงแต่ละคนกันดีกว่าอ่ะเดี๋ยวให้ให้ตอง
ไม่ต้องต้องถามต้องถามเพราะว่าทั้งสองคนเลยว่าเข้ากับใครเข้าฉากกับใครแล้วรู้สึกเก่งมากเก่งที่สุดเลย
แบบว่ารู้สึกแบบว่า
มีไหม
หลาย take หน่อยนึงอาจจะรู้สึกเกรงอะไรอย่างเงี้ย
ของหนูกับพี่ปอมน่าจะเกรงที่สุด <laughs> ไม่เคยเจอแล้วต้องมาเป็นแฟนเก่ากันต้องมาแบบคนเคยมีอดีตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือต้องไปทางไหนต้องต้องเล่นยังไงคือต้องโมโหไหมหรือว่าต้องแบบ
ทำไมอ่ะ เออ
มันคือมันต้อง ไม่รู้ดิเหมือนเคมีมันมันยัง
มันหลายอารมณ์ใช่ ไหม
แรกๆอ่ะเออพอแรกๆแล้วเคมีมันยังไม่จูนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็โหหลายเทคอยู่
อืม แล้วอิงฟ้าล่ะ
ก็ พี่ปอมมาแหละ
เหมือนเหมือนปอมเป็นตัวปัญหา
ยังไงเนี่ยคะ
คือเขาชอบขำหนูหนูก็ไม่รู้เขาจะขำอะไร
ไม่มันก็เหมือนเธออะที่เธอเล่าให้ฟังอะเวลาเธอเห็นหน้าหนูดีแล้วเธอขับมันก็อารมณ์เดียวกัน
แต่หนู ไม่เคยหนูไม่รู้จักเขามาก่อนไงแล้วเขาชอบขำหนูเขาบอกแล้วเขามีการเรียกหนูไปคุยด้วยนะฟ้าพี่จริงจังมากเลยนะหนูจะทำหน้าตลกใส่พี่ได้ไหมหนูเอ้า หน้า ปกติหนูเป็นอย่างนี้
โอ๊ยปอมแสดงว่าเธออาจจะต้อง
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาเมาส์มาเมาส์อะไรนะแม่คุณแม่อะไรกิกกี้
คุณแม่กิกกี้
เออ
แม่ควินนี่
เออคุณแม่อ่าพี่แอนนากับมาดามแพมเป็นยังไงบ้าง
อืม ยังไม่ได้เข้าฉากกับมาดามแพมก็จะยังไม่ได้แต่ว่าอยู่ในกองเขาก็น่ารักแล้วก็คอย entertain ทุกคนอะไรเงี้ยเพราะรู้ว่าทุกคนก็จะเหนื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็จะชอบถ่าย
อืม
vlog ไปเรื่อย แบบสัมภาษณ์เก่ง แต่ว่า แม่แอนนาเนี่ยเขาก็จะเป็น feel ที่เล่นด้วยแล้วเขาห้าสี่สามสองก็ยังมีความเป็นแม่คือด้วยบทอะต้อง character มันก็มันจะมีความเป็นตัวตนของแต่ละคนอยู่แล้วด้วยไง
อ่า
อย่างแม่นาเขาก็จะมีความเนี่ยแหละคือแม่นาแบบมัน มันคือ character เขาเลยมันเหมาะกับเขามากอะไรเงี้ยเพราะเราเล่นแล้วเราจะเชื่อเลยว่าเนี่ยคือแม่กีกี้อะไรเงี้ย
อืม อืมอ่าแล้วชาลอตได้เข้าเข้าฉากกับทั้งสองสองคนหรือยัง
ชื่อเสี่ยวมากกีกี้
ของของมาดามแฮมมันยังไม่เข้าแต่ว่าเข้ากับแม่กิกกี้บ่อยเพราะเป็นลูกสาวแม่กิกกี้ก็รู้สึกว่าแบบ
อ่า อ่า
เหมือนเป็น character ที่ ดึงดึงเรื่องให้มันแบบมีอะไรให้มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเวลาเข้าฉากด้วยกันก็รู้สึกว่าสบายสบายนะเพราะว่าเขาเล่นส่งอารมณ์ให้เราถึงเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นแม่กิกกี้ส่งนางงามก็ต้องมีความแบบ เล่นใหญ่โอเวอร์นี่นั่นก็ทำให้เราแบบเข้าไปเข้าไปในใน character นั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอันนี้ก็เป็นอ่ะแล้วมาเมาส์ทางนักแสดงฝ่ายชายแล้วอันนี้ปอมไปละแล้วก็มาตอนนี้เป็นแบบพี่ไว้แล้วก็น้องชื่อน้องอะไรนะที่เป็นน้องของอิงฟ้าเป็นไงบ้าง
ตุลน่ะเหรอ
ใช่น้องชายของเธอ
น้องน่ารักนะ เขาจะมีหนูแต่น้องอาจจะติดเกรงใจหนูไงหนูก็จะบอกน้องว่าด้วยความที่ในบทมันสนิทกันมากๆ
อืม
คือน้องอาจจะเป็นกำลังใจของมีนาแบบซะส่วนมากเลยในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
มันต้องมันต้องรักกันมากๆ เพราะฉะนั้นแบบอะไรที่สามารถแบบแสดงออกว่าแบบมันดูสนิทกันมากหนูทำได้เลยเนี่ยจะบอกน้องตลอดว่าน้องจะติดเกรงใจหนู พี่อาร์นี้จะได้ไหมซึ่งเขาก็จะมีความให้เกียรติแล้วเขาก็น่ารักไงแล้วพอห้าสี่สามสองน้องก็ทำได้อย่างเงี้ย
อืม
จนแบบว่าผู้กำกับแบบให้ไปนั่งดูหลังมอนิเตอร์เขาถามว่าพวกแกเป็นพี่น้องกันจริงๆปะคือมันดูเคมีมันดูแบบมันดูไปด้วยกันได้
อืม อืม อืม
แต่ก็ต้องอินนะหนูว่าจะไม่เรียกชื่อจริงเขาเวลาที่อยู่ในกองหนูเรียกเขาตุ้น ถูคือเราจะพยายามให้มันดูสนิทกันแม้กระทั่งแบบ หลังจากเอ่อตอนถ่ายแล้วก็ถ่ายเสร็จก็คือจะให้มันอิน character ความเป็นพี่น้องอะไรเงี้ยไว้
อืม
ตลอดเวลา
อ่ะแล้วอย่างพี่ไว้อ่ะที่เล่นเป็นอ่าแฟนของหนูดี
อ่าอันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ชาลอตรีวิว
เป็นไงทำไมหัวเราะก่อนเลย
เดี๋ยวเราหูดีดิ
ไม่ไม่ คือด้วยความที่ว่าเขาจะมีศัพท์เฉพาะเรียกกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ซึ่งในในบทอะคือมันต้องรักกันมากๆระหว่างสองคนนั้นแต่งงานกันใช่ไหมแต่ก็ไม่รู้ว่าแต่งสำเร็จไหมก็ต้องไปรอดูว่าจะมีอะไรพลิกโผไหมแต่ว่าแบบ
อ่า
คือมันจะมีศัพท์เรียกที่เรียกกันแล้วมันก็ต้องมีความหวานความอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่เคยเห็นหนูดีในโหมดนั้นไงแต่คือเราก็เห็นพี่ไว้ในโหมดนั้นกับกับแฟนเขามาแล้วเราก็ไม่อร่อยแต่ว่าแบบไอ้หนูดีอะคือแบบ
เออ เออ
หนูดีมาแบบมาอ้อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่เคยเห็นมุมอ้อนหนูดีไงแบบ
หยุดปั่นดิ
ตัวตัวจี๊ดเลย อ่ะแล้วมาเมาส์ชมพูบ้างซิเป็นยังไงบ้าง
โอ้เป็นเป็น
อืม
เป็นดาราสาวในเรื่องเขาจะมีความแบบความเชิดหน่อย
จริงๆนะ หนูอยากให้ชมพูอ่ะสักเรื่องหนึ่งอ่ะ
อืม
ให้ได้เป็นนางร้ายสักเรื่องหนึ่งเพราะเป็นนางร้ายที่น่าสวยมากเป็นคนที่ หนูว่าบทเขาอ่ะมันจะแบบเหมาะอยากให้มีเรื่องต่อไปสำหรับเขานะก้าวต่อไปของชมพูอยากให้ได้เป็นนางร้ายสักเรื่องหนึ่งเพราะเป็นคนที่ขึ้นกล้องมาก
อืม อืม
ขึ้นกล้องแบบ ผู้กำกับก็ยังชมว่าสวยจังว่าแบบคือเป็นคนที่
อ่า
แบบด้วย character เป็นดาราสาวด้วย ที่แบบว่าจะต้องมีความแบบจริงจังกับการใช้ชีวิตอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อืม
อันนี้พอหอมปากหอม
แต่หนูเห็น
ก็เหมาะ
คอนะคุณผู้ชมนะ
แต่หนูเห็นพี่ชมเล่นไลน์แล้วนะในเรื่องมันจะมีอยู่ตอนหนึ่ง
อืมแล้วก็
รู้สึกว่าแบบได้คือสายตาน้ำเสียงเขาอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่
spoil เหรอ
อืม
ไม่บอกก็บอกแค่ว่าเออมีแค่ตอนนึงอะไรอย่างงี้ที่เขาจะต้องแบบเล่นซีนอารมณ์
ได้เป็นยังไงบ้างก็ให้รอติดตาม
มาให้เราติดตาม
ลุกไม่ได้ชาร์จแบตอยู่
ได้ อ่ะแล้วน้องสาวเธอล่ะอิงฟ้าพิชชี่
โอ ยพิชชี่นี่ก็ผู้กำกับก็ชมชมแล้วชมอีกเหมือนกันบอกว่าพิชชี่เล่นดีมากเขาตอนแรกเขาไม่รู้เขาก็ไม่ได้รู้ไม่รู้ไงว่าน้องแบบเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเขาก็ตกใจเขาถามนะว่าแบบทำไมน้องถึงเล่นแบบ
อืม
take สอง take แล้วผ่านเลย คือ เป็นมืออาชีพมากอะไรเงี้ย
อืม
ก็ด้วยความที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าแบบพิชชี่เขาผ่านการแสดงละครมาเยอะมากๆเวลาเขาแบบได้บทไหนแล้วคือเขาอินแป๊บเดียวเขาก็เล่นได้เลยเงี้ย เก่งก็ถือว่า
อ๋อมีหน้าละเขาแนะนำตัวว่าแบบเล่นเป็นดาราสาว
ใช่ถือว่าน้องเก่ง
ชื่อดัง อ่ะเมาส์มอยนักแสดงมาหมดแล้วไหนลองเมาส์มอยผู้กำกับลองซิว่าผู้กำกับเป็นไงบ้างดุหรือเปล่า
คือหนูไม่รู้ว่าคนสำหรับคนอื่นเรียกว่าดุไหมแต่สำหรับหนูหนูว่าเขาน่ารักมากคือ
เออเออ
สนิท มันกลายเป็นว่าสนิทกันเราสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องหนูจะบอกพี่ชีวินว่าพี่ชีวินบางทีถ้าเช้ามากๆหนูเป็นคนที่ถ้านอนเยอะ หรือตื่นเช้าตาจะบวม เนี่ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตาบวมอย่างเงี้ยจะทำยังไงดีอย่างเช้าเช้าเขาก็จะพยายามที่จะแบบว่าเอองั้นก็พยายามถ้าสมมติฉากเช้ามากๆอาจจะตัดไปที่แบบของคนอื่นดูไหมหรือ
อืม
ใช้เมคอัพช่วยไหมหรือเราจะมานั่งพอเราหาปัญหาเจอปุ๊บจะมานั่งแก้ปัญหาด้วยกัน แล้วก็เขาก็จะเป็นคนที่ถ้าฉากนี้ไม่ได้ก็คือก็จะไม่ปล่อยหลุดก็จะเอามาเรียกนักแสดงมาคุยกันหลังมอนิเตอร์แล้วก็แก้ acting กันใหม่ว่าเฮ้ยมันน่ารักได้มากกว่านี้หรือมันอินได้มากกว่านี้ทำยังไงดี อะไรอย่างเงี้ย ใช่ น่ารักน่ารักน่ารักเลยล่ะ
อืมอ่ะแล้ว อ่ะแล้วชาลอตล่ะจ๊ะมีอะไรอยากจะเมาส์ผู้กำกับไหม
ไม่เรียกไม่เรียกว่าเมาหรอกแต่เรียกว่าแบบเหมือนหนูก็มือใหม่ใช่ไหมแล้วก็ช่วงแรกๆอ่ะหนูก็จะถามว่า ถ้าถ้ามันไม่ได้เนี่ย ไม่ต้องปล่อยเลยนะ เอาให้แบบให้หนูได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ก็พูดได้มันจะมีซีนดราม่าใช่ไหมหนูก็ต้องร้องไห้แล้วบางที คือร้องอยู่งั้นเราก็ร้องไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอ่ะให้ไปนั่งคุยกันเขาก็เหมือนเป็นการสอนเป็นการแบบ เออ พูดใส่มอนิพูดใส่วอลแบบ ให้เรานึกถึงอารมณ์อย่างนี้ คือช่วยให้มันให้มันเป็นจริงมากขึ้นอะไรเงี้ยในแต่ละแต่ละบทหรือว่าแต่ละซีนที่มันต้องใช้อารมณ์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เขาสอนหนูเยอะเหมือนกันในการ ในการเล่นแล้วก็พอเล่นไปสักพักก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เหมือนตอนแรก ๆ เลยที่เราแบบกว่าจะเข้าบทเป็นเชอรีนได้อะไรเงี้ยแต่พอหลังๆ พอเขาบอก action ปุ๊บเรารู้เลยว่าอ๋อเชอรีนมันต้องเป็นแบบนี้นะ เพราะถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นแบบชาลอตเกินไปอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือสอนได้ดี
อืม อ่า อะไรนะพี่แวน
อ๋อแล้วเราไม่คิดว่าเขาจะปวดหัวอ่ะมันต้องบอกว่าผู้กำกับคิดว่าผู้กำกับเนี่ยปวดหัวกับใครที่สุดในกอง
เออเดี๋ยวเราอยากจะรู้จังเลยอ่ะเนี่ยแล้วเราคิดว่าถ้าเกิดเป็นผู้กำกับเนี่ย เป็นแบบฝ่ายที่เขาพูดว่าเขาจะปวดหัวนักแสดงคนไหนมากที่สุด ในความคิดของเรา
กับพวกหนูนี่แหละทุกคนอะคิดว่านะ จริงๆน่าจะมีความดื้อความซนเป็นปกตินะแต่ก็คิดว่าเขาน่าจะ
ทำไมอ่ะ
happy นะเพราะว่าเวลาเราเล่นเราก็เล่นเวลาตั้งใจก็ตั้งใจมากๆเนี่ย
อืม
หนูจะชอบแกล้งพี่ตากล้อง จะมีพี่ตากล้องคนหนึ่งที่เขาจะรับหน้าหนูบ่อยๆตลอดอะไรเงี้ย
อืม
เขาชื่อพี่คาร์ฟใช่ไหมเขาจะบอกว่าพี่คาร์ฟพี่คาร์ฟอะไรเงี้ยอารมณ์แบบแกล้งๆแซวๆก็คือเริ่มสนิทกับทีมงานในกองมากขึ้น พอมันสนิทมันก็จะสบายใจ
ก็เหมือนแบบว่าทำงานกันเป็นครอบครัวกันไปแล้ว นี่มีคนแบบคอมเมนต์กันด้วยบอกว่าอยากให้มีภาคสองเอาภาคแรกให้เสร็จก่อนครับ
เดี๋ยว
เชื่อไหม
เอาภาคแรกให้เสร็จก่อน
ซีรีส์อ่ะถ้าซีรีส์จบไปอ่ะมันจะเป็นการแบบ to be continue หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่ารู้สึกว่ามันจบมันจบโดยการแบบคือมันต้องมีต่อแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องต้องรอชมดูก่อนว่า
อ่า เออ
feedback จะเป็นยังไง
มีคนบอกว่าอิงฟ้าเหมือนจะหลับแล้ว
อิงฟ้า wake up
หนูไหวไหมลูก
นอนทั้งวันของจริงหนูอะวันเนี้ยสะใจ
นอน วันนี้เป็นวันนอน
ให้ ให้มีนาเมาส์เชอรีนเชอรีนเมาส์มีนาได้ไหมล่ะ
อ่าไหนลองเมาส์กันสิ เอาใครก่อนใครเมาส์ก่อน
ให้เมาส์ก่อน ให้เมาส์ก่อน
พี่บ้าเมาส์พี่บ้าเมาส์ก่อน
เอาเป็นคนพูดขึ้นมาเมาส์ก่อนเลยจ้า
ได้
ไปเลยจ้า
เอาเมาส์แบบว่าพี่ฟ้าจะเป็นคน เป็นคนเวลาเข้าฉากด้วยกันเนี่ย จะรับส่งอารมณ์กันกันได้ได้ดีแล้วก็รู้สึกว่า หนังซีรีส์เรื่องนี้มันทำให้เราแบบ สามารถเขาเรียกว่าสนิทใจกันมากขึ้นในระดับหนึ่งที่แบบเออหลังหลังซีหลังกล้องเราก็สามารถเล่นได้ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่พอมาในซีรีส์มันจะมีความมุ้งมิ้งความน่ารักเชื่อไหมว่าจะมีฉากหนึ่งที่แบบมันต้องโดนตัว
อืม อืม
จับมืออะไรเงี้ยซึ่งในชีวิตจริงเราไม่เคยแต่พอแบบ ยิ้มอะไรอ่ะ <laughs> แต่พอในฉากอะไรอย่างเงี้ยคือพ่วงกับถึงกับขั้นถึงขั้นถามว่า นี่เธอสองคนไม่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 ชอบกันหรอคือไม่โดนตัวกันเลยหรออะไรอย่างเงี้ยพี่ฟ้าบอกว่าพี่เชื่อไหมในชีวิตจริงอ่ะเราแทบไม่โดนตัวกันเลย ซึ่งมันจะเป็นอะไรแปลกใหม่มากในซีรีส์ที่มัน มีมากกว่าจับมือแหละอะ
อืม อ่า
อ่ะ
spoil เก่งจังเลยเนี่ย
ชาลอต
ชาลอตเนี่ยแบบหลุด
เขา พี่ฟ้าเขามีเขามีประสบการณ์ด้านการแสดงไงเขาก็แบบว่าเป็นการส่งอารมณ์มาให้เราอะไรอย่างนี้แล้วพอเข้าฉากรู้สึกว่าเออมันมันก็โฟลว์ไปกันได้อะไรอย่างเงี้ย
spoil ไปเรื่อยๆนะ
อืม
ก็เก่งเป็นคนเก่ง
อ่าเป็นคนเก่ง อ่ามีคนไปคอมเมนต์บอกว่ามีคนจมูกบานแล้วนะ
เป็นคนเก่งไง
อามีนาไหนลองเมาส์เชอรีนบ้างสิ
ว้าวเดี๋ยวหนูยิ้มว่าหนูจะขำคอมเมนต์มันปั่นกันจังเลยนะ
เออ
แต่มันเก่งมาก
ชอบอสิฉากนี้
เชอ รีนน่ะเหรอสำหรับหนูหนูว่าก็ต้องขอบคุณ Show Me Love นะซีรีส์แบบว่าที่ทำให้มันมีตัวละครมีนาแล้วก็เชอรีนมันทำให้รู้สึกว่า มันก็ทำให้อิงฟ้ากับชาลอตสนิทกันมากขึ้นเพราะว่าเหมือนแบบว่าในหลายๆฉากมันมันมีการแบบใกล้ชิดกันหรือมันมีการแบบ
อืม
มันจะต้องแบบเขาเรียกอะไรอะอารมณ์มันต้องไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเลยทำให้เอาพูดตรงๆนะว่าดูเหมือนแบบพอเราใกล้ชิดกันมากขึ้นคุยกันมากขึ้นเงี้ยมันทำให้เราสนิทกันมากขึ้นหรือหรือเหมือนแบบ
อืมอืม
อืม
รู้จักกันมากขึ้น เราก็จะได้เห็นเขาในแบบบทบาทที่เรา เออ มุมนี้เราไม่เคยเห็น
ดูกำกับเมาเรา
เขาเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ